สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมสธ.ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่านนะคะ ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2557 ค่ะ ซึ่งวันนี้ทางรายการก็ได้นำภาพบรรยากาศและบทสัมภาษณ์ความรู้สึกของเราบัณฑิต ในวันฝึกซ้อมใหญ่พิธีพระราชทานปริญญาบัตรมาฝากกันนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 25-27 กันยายน 2559 ค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันได้เลยค่ะ
สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
เพื่อการเรียนการสอนทางไกล สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
ช่วยชาวไทยผ่องใสวัฒนา
เด่นเป็นสีเขียวสีทองส่องสวัยทั่วภารา
สุโขทัยภูมิใจหนักหนา
อยู่แห่งไหนไม่ไกลตาการศึกษาพัฒนา
ส่งไปหาถึงประชาชนชาติไทย สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
เพื่อการเรียนการสอนทางไกล สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
ช่วยชาวไทยผ่องใสวัฒนา เด่นดวงตราพระเจดีย์ส่องราศีส่องข้าวบิน
สุโขทัยภูมิใจเธอสิน
ประดับตราพระภูมินทร์ปิ่นสยามพระปกเกล้า
รูปแสนสอนพระของเรารวมสามองค์
สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
เพื่อการเรียนการสอนทางไกล สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
ช่วยชาวไทยผ่องใสวัฒนา
เถิดดำรงวัฒนธรรมประกอบกรรมสร้างความดี
เอกลักษณ์ธรรมรงส่งสี
เรามหาวิทยาลัยอบอุ่นใจด้วยไมตรี
เปิดการสอนให้ทวีมีวิชา สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
เพื่อการเรียนการสอนทางไกล สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
ช่วยชาวไทยผ่องใสวัฒนา เรามหาวิทยาลัยเทิดทูนไว้พระราชา
ข้าพระองค์ภูมิใจพระสัตรา
ชาติเรารักและบูชาศาสนาสอนจัญญา
สร้างความดีพัฒนาคุณธรรม
สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
เพื่อการเรียนการสอนทางไกล สุโขทัยธรรมาธิราช
สุโขทัยธรรมาธิราช
ช่วยชาวไทยผ่องใสวัฒนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวให้ชาวมสธรู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ ดิฉันประพิชยาเอี้ยงหมีค่ะ ปอมแปมค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้จบจากสาขาอะไรคะ แล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่
ค่ะ จบจากคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ ปัจจุบันทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเรียนกับมสธเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ มีความประทับใจอะไรบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจ ที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของมสธนะคะ เพราะว่า ในการที่จะได้มาเป็นลูกศิษย์ของมสธก็คือเราได้ใช้เวลาในการทำงานแล้วก็ในการเรียน ก็คือเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แล้วก็สามารถ ประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะ แล้วก็ ประมาณว่าแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากมาเรียนกับมสธนะคะ อยากแนะนำให้มาเรียนได้เลยค่ะ เพราะว่ามสธนะคะ เปิดโอกาสให้สำหรับ ทุกคนและทุกวัยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านต่อไปนะคะ ก็เป็นบัณฑิตจากสาขาวิชารัฐศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ผมร้อยตำรวจโทนิยมสุยแก้วนะครับ มาจากจังหวัดยะลานะครับ เป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ ครับผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็อันดับหนึ่งเลยก็คือความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา แล้วก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจในการรับจริงนะครับ การซ้อมเนี่ยรู้สึกว่ามสธเนี่ยเขาจะจัดเตรียมงาน ไว้ดีมากครับ
ค่ะ แล้วจากการที่เรียนกับมสธเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ มีความประทับใจยังไงบ้าง
อันนี้ เรียกได้ว่าเป็นความรับผิดชอบ นะครับของผู้เรียนนะครับ ซึ่งมสธก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ แต่เราก็ ผู้เรียนเนี่ย จะต้องไขว่คว้าหาความรู้ถ้าไม่ขยันถ้าไม่อ่านถ้าไม่ ลากตัวเอง ขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่จบแน่นอนครับครับผม
ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้ฝากเชิญชวนพี่น้องๆที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ครับครับ อยากจะบอกว่ามสธเนี่ยนะเป็นมหาวิทยาลัยที่ มหาวิทยาลัยเปิดนะครับที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่สัมผัสมาแล้วก็เปิดโอกาสให้ ทุกชั้นชนนะครับแล้วก็ สภาพบุคคลเนี่ย พิการหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการเรียนเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านทุกคนนะครับมา ลงเรียนมสธ.กันนะครับเรียนทางไกลนะครับ
ค่ะอีกท่านนะคะที่เราจะมาสัมภาษณ์กันท่านก็จบจากสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้แนะนำตัวกันหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรค่ะ
อ๋อดิฉันชื่อนางสาวฐานิดารักษาคุณนะคะ จบจากจบสาขาศึกษาศาสตร์ค่ะเอกเทคโนโลยีและการสื่อสารการศึกษาค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมพิธีฝึกซ้อมใหญ่ค่ะ
ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าชีวิต ก็คือแบบ ทั้งชีวิตก็คือเรียนทั้งทำงานทั้งเรียนมาตลอดตลอดเลยอะค่ะก็ดีใจที่ได้มีวันนี้กับคนอื่นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะภูมิใจค่ะ
ค่ะแล้วจากการที่เรียนกับมสธมาเนี่ยค่ะมีความประทับใจหรือมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ประทับใจนะคะและอีกอย่างคือแบบเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้สามารถค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้เราสามารถสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่า ภูมิใจไหมมันก็ภูมิใจเพราะว่าเราทั้งทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยค่ะมันสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ด้วยสะดวกด้วยค่ะ
ค่ะและสุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจค่ะเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ พี่ๆหรือน้องๆหรือคนที่ยัง คิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยนะคะก็ที่นี่มสุโขทัยธรรมาธิราชก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ เป็น สถานที่หนึ่ง ที่สามารถคนทั่วๆไปที่คิดว่าเราไม่สามารถที่จะมีทุนหรือว่ามีเงินที่จะสามารถมาเรียนต่อในมหาลัยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่นี่สามารถทำให้ได้ค่ะแล้วก็ สามารถทำให้ทุกคนไปถึงฝันได้เหมือนกันค่ะ
ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกล คือน้องพี่ ฝากใจไว้ต่อกันฝากสัมพันธ์ไมตรีไม่มีวันแยกแตกสลายเลือดเราสีเดียวกันจะรักกันจนตายสุโขทัยเขาจริงใจกันทุกคน ทุกนาทีเขียวทองต้องอยู่กลางใจ สดใส ไม่มัวมน เตือนชีวิตจิต ใจไม่หลงเลือนลืมตนอยู่บนแนวทางสร้างสรรค์ พวกเราสามัคคีสิ่งไหนดีช่วยกันด้วยหวังอันสวยวิไลไทยรุ่งเรือง ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกล คือน้องพี่ ฝากใจไว้ต่อกันฝากสัมพันธ์ไมตรีไม่มีวันแยกแตกสลาย เลือดเราสีเดียวกันจะรักกันจนตายสุโขทัยเขาจริงใจกันทุกคน ทุกนาทีเขียวทองต้องอยู่กลางใจ สดใส ไม่มัวมน เตือนชีวิตจิตใจไม่หลงเลือนลืมตนอยู่บนแนวทางสร้างสรรค์ พวกเราสามัคคีสิ่งไหนดีช่วยกันด้วยหวังอันสวยวิไลไทยรุ่งเรือง
ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์บัณฑิตนะคะที่จบจากสาขาวิชาศิลปศาสตร์กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงค่ะ
ครับ วิมุตติเรืองนามสกุลนะครับศิลปศาสตร์แขนงวิชาภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับครับผม
ค่ะแล้วจากการได้เรียนกับมสธเนี่ยเรามีความรู้สึกประทับใจอะไรบ้างแล้วก็มีความภูมิใจอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ ดีใจที่ทางมสธเปิดโอกาสให้ศึกษา ได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีนี้ที่มีอยู่ที่บ้านให้เป็นประโยชน์ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะน้องๆหรือพี่ๆที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ครับก็อยากฝากให้ทุกๆคนที่สนใจนะครับโดยเฉพาะแขนงวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ให้ลองสมัครเข้ามาเรียนดูแล้วจะได้ รู้ว่ามีเพื่อนๆและทุกๆคนได้เรียนเป็นด้วยกันนะครับ
ค่ะและยังมีบัณฑิตอีกท่านหนึ่งนะคะที่จบจากสาขาวิชาศิลปศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้อยากให้แนะนำตัวสักหน่อยค่ะ
ชื่อนางนิชนันแฮร์ริสค่ะ จบจากสาขาศิลปศาสตร์ค่ะ เอกอังกฤษค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมในพิธีฝึกซ้อมใหญ่นี้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่า ตั้งใจตั้งแต่ทำงานมาแล้วก็เราก็ได้เรียน มาด้วย แล้วก็ผ่านไป 4 ปีค่ะ ประสบผลสำเร็จค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ ประทับใจตรงที่ว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะเราก็สามารถเรียนได้นะคะ โดยที่ไม่จำกัดว่าต้องเป็นในห้องเรียนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางมสธ.ที่ให้โอกาสค่ะ
ค่ะเห็นว่าจบจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะค่ะไม่ทราบว่าการเรียนเป็นยังไงบ้างคะเรามี วิธีการยังไงบ้าง
สำหรับการเรียนนะคะก็เราจะอาศัยว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ เรียนจาก ทางด้านหนังสือแล้วก็ค้นคว้าเพิ่มเติมจากซีดีนะคะ แล้วก็ยังมี ได้มีโอกาสได้กับพบปะกับเพื่อนต่างชาติที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญนะคะผู้ที่สนใจอยากจะมาเรียนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ไหนนะคะ คุณก็สามารถเรียนได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะจบไหมนะคะ ทางมสธ.ได้ให้โอกาสจุดนี้แล้วนะคะ อย่าทิ้งโอกาสนั้นไปค่ะ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะของสาขาวิชาศิลปศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อพลอยดาวโสภาราชนะคะ เรียนอยู่ คณะศิลปศาสตร์เอกสารสนเทศศาสตร์ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับความสำเร็จที่เรามาได้ฝึกซ้อมในวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าที่มสธนะคะ คือบรรยากาศการรับปริญญาหรือว่าการฝึกซ้อมเนี่ย มันไม่เหมือนกับมหาลัยทั่วไป เพราะว่าตรงเนี้ยคุณจะได้เห็นบรรยากาศที่ว่า ไม่ว่าใครก็จบปริญญาได้ คนไม่ว่าจะผู้สูงอายุหรือว่าคนเด็กอะค่ะ คือบรรยากาศมันหลากหลายมันอบอุ่น มันไม่เหมือนกับ ทั่วไปอะค่ะ คือมันจะได้รู้สึกความรู้สึกดีๆ อีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืมค่ะแล้วจากที่เราเรียนกับมสธเนี่ยเรามีความประทับใจเราหรือมีความสนใจอะไรบ้างคะ
รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าที่พลอยดาวเลือกเรียนมสธก็เพราะว่า ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเรียนที่มหาลัยปิดทั่วไป เราต้องเสียเวลาตั้ง 4 ปีกว่าเราจะจบ
ค่ะ
นะคะ แล้วระหว่างนั้นคือครอบครัวเราหรือว่า คนที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ บางทีมันรอไม่ได้กว่าเราจะจบอะค่ะพี่ เราควรที่จะก็คิดว่าเราน่าจะแบบหาช่องทางที่เราเลี้ยงตัวเองได้ด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยได้ ไม่ต้องลำบากใคร
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากภูมิใจมากที่จบที่นี้ได้อะค่ะ
ค่ะแล้วเรามีเทคนิควิธีเรียนยังไงคะเพราะว่าเข้ามาเรียนกับมสธอะค่ะ
เรียนมสธจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ แต่ว่าจะว่ายากก็ยากค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าเราจะแบบมันไม่มีอาจารย์ที่จะมาจี้เราให้เราเรียนไม่ได้คะแนนพิเศษจากการเข้าห้องเรียนแต่ตรงนี้มันจะเป็นความสามารถ
ค่ะ
ที่เรียกว่าความตั้งใจความมีวินัยของตัวเองอะค่ะเราต้องทำงานด้วยแล้วก็แบ่งเวลามาอ่านหนังสือต้องรับผิดชอบตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
ก็เทคนิคก็คือว่า แบ่งเวลาพยายามจัดสรรเวลามาอ่านหนังสือให้ได้ บางทีคุณอาจจะโชคดีที่ว่าเรียนได้สองวิชานั้นผ่านแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกวิชาเราจะต้องพยายามอ่านหนังสือให้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุดนะคะก็จะทำให้เราผ่านค่ะ
ค่ะและอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนเยาวชนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเรียนจบปริญญาไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีเงินเยอะเราถึงจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเรียนจบมหาวิทยาลัยได้นะคะคือเรามีเส้นทางเลือกของชีวิตของเรานะคะเราเรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยได้เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังนะคะขอบคุณค่ะ
ชื่อวานิชาทองเกี้ยงค่ะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานขายค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมฝึกซ้อมค่ะ
วันนี้โชคดีมากเลยที่ฟ้าฝนเป็นใจแล้วก็ รู้สึกดีใจที่ได้เหมือนว่าได้กลับมาซ้อมรับปริญญาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะภูมิใจค่ะ
ค่ะแล้วจากการได้เรียนกับมสธเนี่ยเรามีความประทับใจหรือมีความรู้สึกอะไรบ้างคะ
อ๋อการเรียนมสธเนี่ยเราต้องเหมือนกับว่าใช้ความพยายามมากแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบมากแล้วก็ อาจารย์ที่ภาควิชาเนี่ยจะมีความเป็นกันเองแล้วก็เพราะว่าอย่างของเอกภาษาอังกฤษเนี่ยคือเราต้องเรียนออนไลน์แล้วอาจารย์ก็คือจะดูแลลูกศิษย์เพราะว่าปัญหามันจะเยอะมากค่ะอาจารย์ก็พยายามแบบอธิบายรวมทั้งแบบรุ่นพี่เนี่ยที่จบไปแล้วก็เข้ามาช่วยอธิบายช่วยสอนให้ค่ะ
ค่ะแล้วสุดท้ายอยากให้ช่วยฝากเชิญชวนค่ะผู้ที่สนใจอยากมาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็อยากให้ทุกคนที่อยากจะเพิ่มพูนความรู้ก็มาเรียนที่มสธนะคะเรียนทางบ้านค่ะไม่ต้องแบบไม่ต้องมานั่งเรียนในห้องค่ะ ค่ะ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่จบจากสาขาวิชาศิลปศาสตร์แขนงวิชาไทยคดีศึกษาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อนายกิติศักดิ์โรจน์ธนกิจนะครับก็จบการศึกษามาจาก สาขาวิชาศิลปศาสตร์นะครับสาขาไทยคดีศึกษานะครับปัจจุบันก็รับราชการอยู่ที่กรมสรรพากรนะครับเป็นนิติกรครับผม
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วม ในพิธีฝึกซ้อมค่ะ
วันนี้ก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้เคยเรียนมาหนึ่งใบแล้วนะครับเป็นสาขาวิชาบริหารรัฐกิจนะครับแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเรียนคนเดียวก็เลยไม่มีเพื่อนมาร่วมรับปริญญาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็เลยเห็นมีเพื่อนเรียนด้วยกันหลายคนนะครับก็เลยมารับกันวันนี้ครับ ก็ตื่นเต้นครับ
แล้วจากการที่เรียนกับมสธมาแล้วเนี่ยนะคะมีความประทับใจหรือมีความรู้สึกอะไรบ้างคะ
ก็ที่นี่นะครับผมคิดว่ามันเป็นการเปิดโอกาสในการเรียนนะครับมันก็คือว่าตอนนี้คือผมทำงานไปแล้วนะครับสามารถที่จะเรียนได้ทุกๆวันเลยนะครับอีกทั้งเนี่ยการเรียนก็ง่ายด้วยนะครับหมายความว่า ทุกๆท่านเนี่ยสามารถที่จะสมัครเรียนทางไปรษณีย์แล้วก็หนังสือตำราเนี่ยก็นำไปส่งให้ที่บ้านด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะไปเรียนทาง e-learning ได้ด้วยทางอินเทอร์เน็ตผมว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยนะครับก็เลยคิดว่ามันเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้มากขึ้นครับ
ค่ะและอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ครับผมก็จะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคิดว่าการเรียนเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเราจบปริญญาตรีมาแล้วเนี่ยก็เรียนต่อยอดเป็นปริญญาโทปริญญาเอกได้ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะเรียนสาขาอื่นๆอย่างเช่นผมเนี่ยจริงๆแล้วผมจบยุทธิศาสตร์เป็นใบแรกนะครับแล้วก็ เห็นว่าการเรียนทางการศึกษาเนี่ยได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็เลยขอเชิญชวนเพื่อนๆว่าหากเพื่อนๆคิดว่าหากจะเพิ่มพูนความรู้ตัวเองนะครับก็มาสมัครเรียนที่มสธได้ครับ
สุโขทัยธรรมาธิราช แหล่งศึกษาเพื่อชาติชาวประชา ให้เลิศล้ำดังเกิดชาติวิทยา สร้างศรัทธาความหวังพลังชน เขียวทองนั้นเด่นเป็นศักดิ์ศรี โดยพระปกเกล้าบารมีเลิศล้น นำทางส่องสว่างเพื่อปวงชน ให้มันฝึกฝน คิดสร้างตนสร้างไทย เครื่องหมายองค์พระตรีสอนสถิต บนยอดเจดีย์งามวิจิตรประจำใจ เอกลักษณ์ธรรมรงของผู้ไทย เราเทิดไว้ภูมิใจเหนือชีวา เขียวทองนั้นคือความรุ่งเรือง ชีวิตฟูเฟื่องสมความปรารถนา ระบบทางไกลเปิดโอกาสการศึกษา คือปฏิญญา วสท สุโขทัยธรรมาธิรา แหล่งศึกษาเพื่อชาติชาวประชา ให้เลิศล้ำดำเกินเชิญวิทยา สร้างศรัทธาความหวังพลังชน เขียวทองนั้นเด่นเป็นศักดิ์ศรี โดยพระปกเกล้าบารมีเลิศล้น นำทางส่องสว่างเพื่อปวงชน ให้มันฝึกฝน คิดสร้างตนสร้างไทย เครื่องหมายองค์พระตรีสอนสถิต บนยอดเจดีย์งามวิจิตรประจำใจ เอกลักษณ์ธรรมรงคงคู่ไทย เราเทิดไว้ภูมิใจเหนือชีวา เขียวทองนั้นคือความรุ่งเรือง ชีวิตฟูเฟื่องสมความปรารถนา ระบบทางไกลเปิดโอกาสการศึกษา คือปริญญา มสธ.เขียวทองนั้นคือความรุ่งเรือง ชีวิตฟูเฟื่องสมความปรารถนา ระบบทางไกลเปิดโอกาสการศึกษา คือปริญญา มสธ.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศความประทับใจของบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ได้มาร่วมฝึกซ้อมใหญ่พิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2557 ค่ะ ถือว่าเป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจ และก็เป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องในรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดค่ะสนใจและอยากเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วุฒิเราก็เท่านี้ จะไปต่อยังไงดีนะ เอ้า เรียนมสธอ่ะไม่รู้จะมีเพื่อนไหมอ่ะ เฮ้ย อย่าคิดว่ามีแต่เรียนผ่านจอ เขามีอาจารย์มาสอนเสริมด้วย เอ้าอาจารย์สวัสดีครับ จบยากไหมเนี่ย เรียนทีละน้อย เรียนบ่อยๆอ่ะ เรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริง
<laughs> อย่าคิดกลัว แค่คิดไกลให้ตัวคุณเองดีกว่า มสธ ที่ไหน เวลาใด ใครก็เรียนได้